เอาละครับสำหรับเมนูที่เราจะนำมาปรุงเปียกในวันนี้เมนูแรกนะครับนั่นก็คือเป็ดตุ๋นฟักมะนาวดองนั่นเองนะครับวันนี้นะครับพลจะใช้เทคนิคของการตุ๋นนะครับซึ่งเราจะตุ๋นในหม้ออัดความดันนะครับแต่ก่อนที่เราจะนำเป็ดนะครับใส่ลงไปในหม้ออัดความดันเราจะเอามาจี่เล็กน้อยก่อนนะครับบนกระทะน้ำมันรำข้าวสองช้อนโต๊ะครับการที่เรานำเป็ดไปจี่ก่อนนะครับจะช่วยในเรื่องของการที่ว่าหลังจากที่เราตุ๋นแล้วนะครับชิ้นของเป็ดยังจะสวยงามไม่ไม่แตกนะครับและอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าช่วยในเรื่องของกลิ่นคาวนะครับทำให้น้ำซุปของเราเนี่ยไม่มีความคาวจากเนื้อสัตว์นะครับเอาละครับพอด้านนอกสุกดีนะครับก็ใช้ได้แล้วครับ คนก็จะเอาชิ้นเป็ดเนี่ยนะครับ ขึ้นมานะฮะจากกระทะ เดี๋ยวเราก็จะซับน้ำมันเขาเล็กน้อยนะครับ เวลาที่เราเอาไปตุ๋นแล้วนะฮะก็จะออกมาเรียกว่าไม่มันจนเกินไปนะครับก่อนอื่นนะครับเราก็จะเอาชิ้นเป็ดเนี่ยนะครับ ลงไปในหม้อครับ รากผักชีนะครับ กระเทียมพริกไทย หลังจากนั้นนะครับเราก็จะปรุงรสเล็กน้อยซีอิ๊วขาวครับ เกลือครับเกลือใช้ไม่ต้องเยอะมากนะฮะ ประมาณสักครึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำแร่ครับผมจะต้องบอกอย่างนี้นะครับเวลาที่เราทำอาหารถ้าเผื่อสมมติว่าน้ำของเราดีอาหารของเราก็มีประโยชน์ไปด้วยนะครับน้ำแร่ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วครับว่าแร่นั่นก็หมายความว่าเขามีแร่ธาตุมากกว่าน้ำทั่วไปนะครับน้ำแร่เนี่ยนะครับทานแล้วก็จะทำให้ร่างกายได้รับแร่ธาตุต่างๆมากมายเรียกว่าดีต่อสุขภาพแน่นอนนะครับผมใส่น้ำแร่ลงไปในเมนูปรุงเปียกของเราด้วยนะครับจะเอามาตั้งไฟนะครับ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับเราก็ใส่ฟักลงไปนะครับ จะสังเกตนะครับว่าผมหั่นฟักชิ้นใหญ่เล็กน้อยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้เขาทำงานอยู่ในหม้ออัดความดันเนี่ยเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนะครับถ้าเปิดชิ้นเล็กไปเดี๋ยวอาจจะเละได้นะครับปิดฝานะครับแล้วก็ปิดตัววาล์วของเขาลงนะครับ แล้วก็ปล่อยเขาทำงานตุ๋นไปเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีครับ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับเราก็เปิดวาล์วแล้วก็ให้ความดันที่อยู่ภายในหม้อเนี่ย ออกมานะครับก่อนที่เราจะเปิดหม้อออกมาแล้วครับพอความร้อนคลายออกแล้วนะครับเราก็ค่อยๆเปิดหม้อได้แล้วครับเปิดขึ้นมานะครับ ว้าวเห็นไหมครับ ทุกอย่างก็จะสุกดีแล้วนะครับเนื้อเป็ดของเราตอนนี้ก็นุ่มแล้วแต่ไม่แตกนะครับสิ่งที่เหลือตอนนี้นะฮะพลก็ลดไฟลงมาเบาๆครับเพราะว่าการตุ๋นเนี่ยก็คือว่าเราต้องไม่ให้น้ำแบบว่าสุกแบบกระเพื่อมนะครับเอาละครับใส่เห็ดหอมลงไปนะครับ ที่เราแช่น้ำจนนุ่มแล้วปรุงรสด้วยน้ำตาลครับ แล้วก็น้ำจากมะนาวดองครับที่สำคัญมะนาวดองที่เราจะใส่ลงไปเนี่ยนะครับ เราต้องระวังไม่ให้เขาแตกนะครับค่อยๆใส่ลงไปแล้วเราก็ตุ๋นด้วยไฟอ่อนๆนะครับอย่าให้เดือดพล่านเพราะว่าถ้าเดือดพล่านแล้วร้อนเกินไปเดี๋ยวจะทำให้มะนาวดองของเราแตกและมีรสขมครับก็ตุ๋นต่อด้วยไฟอ่อนอย่างนี้ประมาณห้านาทีครับห้านาทีก็เรียบร้อยแล้วนะครับเพียงให้น้ำซุปของเราเนี่ยได้ความหวานจากมะนาวดองนะฮะหลังจากนั้นก็ตักใส่ชามเสิร์ฟได้แล้วครับ แล้วก็แต่งหน้าด้วยผักชีสวยๆนะครับ เรียบร้อยแล้วครับเมนูตุ๋นอีกเมนูหนึ่งนะครับเป็ดตุ๋นฟักมะนาวดองครับ